สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ช่างเล็กจะพาท่านผู้ชมไปดู วิธีการทดสอบ ก๊อกน้ำผสมน้ำร้อนน้ำเย็นสำหรับบ้านใครที่มีอ่างเปหรือว่าอ่างอาบน้ำ นะครับอ่างใหญ่ๆก๊อกตัวนี้จะมีน้ำร้อนกับน้ำเย็นผสมกัน วันนี้จะทดสอบให้ดูว่า มันเสียหรือไม่เสียและใช้ได้หรือไม่ได้เพราะว่าก๊อกผสมตัวนี้เป็นของลูกค้าที่เขาถอดไว้นานหลายปีแล้วครับเขาทีนี้เขาจะเอามาใช้เขาให้เอามา ทดสอบดูว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหม จะเป็นยังไงนั้นน้ำเข้าน้ำออกแบบไหนยังไงนั้น ไปดูกันครับง่ายๆครับไม่ยากครับแล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ไปครับไปดูกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูนี่ครับอันนี้คือ ก๊อกผสม น้ำร้อนน้ำเย็น อันนี้คือ อะไรของมันครับเขาเรียกว่าลูกเบี้ยว นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบของลูกค้านะครับเขาให้มาทดสอบว่า มันใช้ยังใช้ได้ไหมเพราะว่าเขาเก็บมานานหลายปีครับ ลูกเบี้ยวมันจะมียางโปรเกนในตัวครับนี่ ถ้าไม่มีแล้วก็ เสริมเข้าไปได้นี่ ใส่เข้าไปอย่างนี้ มาดูกันครับ เราจะทดสอบกัน เราจะเอาน้ำเข้าทั้งสองทางเลย นี่ นี่เป็นการทดสอบนะครับ พอถ้ามันใช้ได้จริงๆเราก็จะไปติดให้ลูกค้า แล้วหลังจากนี้เราก็จะใส่ ใส่น้ำดี มันจะง่ายต่อการต่อและการให้ตัวของ ก๊อกผสมตัวนี้ นี่ เรามาทดสอบเฉยๆ ถ้าเอาจริงตัวนี้เราจะไม่ใส่ ทำให้ดูว่าก๊อกผสมแล้วก็ทดสอบและซ่อมได้นะครับ ถ้าอาการไม่หนักหนา ตอนนี้ก็จะเป็นสาย สายฝักบัว เราจะใส่ตัวนี้ เพื่อ กันน้ำมันพุ่งเวลาเราเปิดทดสอบมันจะไม่มันจะไม่โดนตัวเรา นี่ครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็จะเอาน้ำเข้า สองข้างนี้เลย ไปครับ ไปดูกัน มาครับ ตอนนี้ก็ มีวาล์วรอไว้แล้ว
ตะลิงปะจ้า
นี่ก็ใส่นี่เลย ขันนิดนึง ใส่เข้าไป นี่พันข้างเดียวนะครับท่านผู้ชม ไอ้ข้างที่มันเข้าสายน้ำดีเราไม่ต้องพัน ตัวนี้ไม่ต้องพัน แล้วก็คือนี้ครับใส่เข้าไปเลย อันนี้เราก็สำเร็จ ทำมาเรียบร้อยแล้ว ใส่เลย ใส่เลย เอาเสียบปลั๊ก หันนิดนึงครับ นี่แหละครับ แค่นี้ ลองเปิดวาล์วตัวนี้ดู
ไอแอนพาไอขิงไปไหนอ่ะ
มาครับมาชมกันต่อเมื่อกี้สะดุดไปหน่อยหนึ่ง อันนี้เปิดวาล์วเรียบร้อยแล้ว ลองเปิดดิ อันนี้ อันนี้โยก มันโยกซ้ายกับโยกขวานะครับเปิดถ้าอยู่ตรงกลางนี้งัดลงมาจะเป็นก๊อกผสมเราเอาทีละข้าง อันนี้ ถ้ามันคว่ำลงจะอยู่ซ้ายมือเรา แล้วก็ปิด ปิดมาแล้วก็ หมุนมาทางนี้ นี่เอามือ ทางขวามือเรา นี่ครับ พร้อมทำงานแล้ว ปิด ทีนี้เอาตรงกลางตรงกลางจะนี่ตรงกลางนี่จะเป็นผสมนะครับเป็นน้ำร้อนกับน้ำเย็นแต่นี่เขาเราเราทดสอบมันมีแต่น้ำเย็นนะครับถ้าทำจริงๆอ่ะมันจะมีน้ำร้อนเข้าข้างหนึ่งน้ำเย็นข้างหนึ่งนะครับอันนี้ตรงกลางครับ นี่ครับน้ำพุ่งไกลเลย ง่ายๆครับสำหรับการทดสอบวาล์วผสมก๊อกผสมน้ำร้อนน้ำเย็นครับ ติด เอาอีกรอบนึงอ่ะเอาผลักไปทางซ้าย ถ้ามันติดตั้งจริงมันจะอยู่ท่านี้ครับท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยท่านี้เลยแต่เราหงายขึ้นเอามาทางนี้ก่อนนะ นี่ทางนี้ก่อนนะเปิด โอ้น้ำพุ่งไปแล้ว ปิด เข้ามาทางขวาขวาสุด นู่นน้ำพุ่งไปแล้ว ปิด ไปตรงกลางอีกทีหนึ่ง น้ำพุ่งไปแล้วครับ โอเคนะครับสำหรับการทดสอบ วาล์ว น้ำหรือว่าก๊อกน้ำผสมสำหรับอ่างอ่างอาบน้ำครับอ่างเป ที่ที่ส่วนมากจะอยู่ในห้องน้ำครับอ่างอาบน้ำพวกนี้ มีน้ำร้อนน้ำเย็นผสมนะครับ สำหรับ ท่านใดที่ชอบน้ำผสมน้ำร้อนน้ำอุ่นอุ่นๆเย็นๆอาบแล้วสบายดีก็สำหรับเด็กๆนะครับชอบมากเลยครับน้ำอุ่น ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์และขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ